สวัสดีครับเพลงครับสำหรับในคลิปนี้นะครับจะพามาดู ห้า แท็บเล็ตน่าใช้ในราคาไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับจะมีรุ่นไหนและสเปคอะไรที่น่าสนใจบ้าง ไปติดตามชมกันในคลิปได้เลยนะครับ ก่อนรับชมคลิปฝากกด Subscribe กดไลค์และก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่รุ่นแรกเป็น iPad Gen เจ็ด ค่ายของทาง Apple นะครับสำหรับ iPad รุ่นนี้เปิดตัวเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันสิบเก้า จอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด สิบจุดสอง นิ้ว ความละเอียดของหน้าจอ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ พิกเซล คูณ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ พิกเซล ค่าความละเอียดอยู่ที่ สองร้อยหกสิบสี่ พี พี ไอ ส่วนชิปนะครับเป็น Apple เอ สิบ ความเร็วของรุ่น Apple iPad Gen เจ็ด จะอยู่ที่ สองจุดสามสี่ กิกะเฮิรตซ์ มาดูที่ระบบปฏิบัติการกันบ้างนะครับสำหรับณปัจจุบันสามารถอัปเดตเป็น iOS เวอร์ชัน สิบสี่จุดสอง ได้แล้วนะครับ แรมมีให้เลือก หนึ่ง ความจุ สาม กิกะไบต์ ส่วนรอมมีให้เลือก สอง ความจุ สามสิบสอง และ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับ ซึ่งราคาก็จะแตกต่างกันออกไป สำหรับกล้องหลังให้มาที่ หนึ่ง เลนส์ ความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล กล้องหน้าให้มาที่ หนึ่ง เลนส์เช่นกันนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ล้านพิกเซล สำหรับบลูทูธใช้เป็นเวอร์ชัน สี่จุดสอง พอร์ตการเชื่อมต่อเป็น Lightning ยู เอส บี สองจุดศูนย์ รูหูฟังมีขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตร แบตเตอรี่ก็ค่อนข้างให้มาอึดนะครับ อยู่ที่ แปดพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด มิลลิแอมป์ สีมีให้เลือกสีทอง สีเงิน และสีเทานะครับ สำหรับรุ่นนี้รองรับปากกา S Pen ด้วยนะครับ ในส่วนของราคาร้านค้าออนไลน์ที่เราสำรวจมาล่าสุดนะครับ รุ่น Wi-Fi จะเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาท มาถึงรุ่นที่สองนะครับ เป็นรุ่น Lenovo Tab เอ็ม สิบ REL สำหรับรุ่นนี้เปิดตัวเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบ จอให้มาเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้ว ความละเอียดของหน้าจออยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย คูณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ พิกเซล นะครับ สำหรับค่าความละเอียดจะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสี่ พี พี ไอ ในเรื่องของชิปนะครับ ให้มาเป็น Snapdragon สี่ห้าศูนย์ Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ ส่วน จี พี ยู หรือหน่วยประมวลผลกราฟิกใช้เป็น Adreno ห้าศูนย์หก ในส่วนของระบบปฏิบัติการนะครับ มาพร้อมกับ Android เก้าจุดศูนย์ แรมมีให้เลือก หนึ่ง ความจุ สามสิบสอง กิกะไบต์ รอมมีให้เลือก หนึ่ง ความจุเช่นกันนะครับ สามสิบสอง กิกะไบต์ และสามารถเพิ่มการ์ดได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ด้วยกัน สำหรับกล้องหลังให้มาที่ หนึ่ง เลนส์นะครับ ความละเอียดให้มาที่ แปด ล้านพิกเซล กล้องหน้าก็มี หนึ่ง เลนส์เช่นกันนะครับ ให้ความละเอียดมาอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซล สำหรับบลูทูธใช้เป็นเวอร์ชัน สี่จุดสอง พอร์ตการเชื่อมต่อเป็น Micro ยู เอส บี สองจุดศูนย์ รูหูฟังมีขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตร แบตเตอรี่นะครับให้มาอยู่ที่ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์ สีมีให้เลือก หนึ่ง สีก็คือสีดำนั่นเองนะครับ แล้วก็ iPad รุ่นนี้สามารถโทรออกได้ด้วย ราคาณปัจจุบันที่สำรวจทางร้านค้าออนไลน์มาจะอยู่ที่ หก พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มาดูต่อกันที่รุ่นที่ สาม เป็นรุ่น Samsung Galaxy S หก Lite นะครับสำหรับ Samsung Galaxy S หก Lite เปิดตัวเมื่อวันที่ สิบ เมษายน สองพันยี่สิบ จอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด สิบจุดสี่ นิ้ว ความละเอียดของหน้าจออยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย คูณ สองพัน พิกเซล ค่าความละเอียดให้มาที่ สองร้อยยี่สิบสี่ พี พี ไอ ชิปเซ็ตของรุ่นนี้นะครับ มาพร้อมกับชิปเซ็ต Exynos เก้าหกหนึ่งหนึ่ง Octa-core ความเร็วอยู่ที่ สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู หรือหน่วยประมวลผลกราฟิกเป็น Mali จี เจ็ดสิบสอง ในส่วนของระบบปฏิบัติการนะครับ มาพร้อมกับ Android สิบจุดศูนย์ ครอบทับมาด้วย One ยู ไอ สองจุดหนึ่ง แรมมีให้เลือก หนึ่ง ความจุ สี่ กิกะไบต์ และ ROM มีให้เลือก หนึ่ง ความจุเช่นกันนะครับ หกสิบสี่ กิกะไบต์ แต่ว่าสามารถเพิ่มการ์ดได้สูงสุดถึง หนึ่ง เทราไบต์ด้วยกัน กล้องหลังให้มาที่ หนึ่ง เลนส์ ความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนกล้องหน้า หนึ่ง เลนส์เช่นกัน ความละเอียดให้มาที่ ห้า ล้านพิกเซล บลูทูธใช้เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ และพอร์ตการเชื่อมต่อเป็น Micro ยู เอส บี สองจุดศูนย์ รูหูฟังมีขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ ส่วนแบตเตอรี่ให้มาที่ เจ็ดพันสี่สิบ มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จเร็วอีกด้วยนะครับ สำหรับรุ่นนี้ สิบห้า วัตต์ด้วยกัน สำหรับสีมีให้เลือก สาม สี สีดำ สีชมพู สีเขียว และสามารถโทรได้นะครับ สำหรับราคาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ แปดพันสามร้อยสี่สิบ บาท ไปต่อกันที่รุ่นที่ สี่ นะครับ เป็นรุ่น Huawei MatePad ที สิบ เอส นะครับ สำหรับรุ่นนี้เปิดตัวเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานี้เอง จอให้มาเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้ว ความละเอียด หนึ่งพันสองร้อย คูณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ พิกเซล ค่าความละเอียดของรุ่นนี้สำหรับหน้าจออยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสี่ พี พี ไอ สำหรับชิปเซ็ตนะครับ ใช้เป็น Kirin เจ็ดหนึ่งศูนย์ เอ Octa-core ความเร็ว สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ส่วน จี พี ยู หรือหน่วยประมวลผลกราฟิกใช้เป็น Mali จี ห้าสิบเอ็ด เอ็ม พี สี่ มาดูที่ระบบปฏิบัติการนะครับ มาพร้อมกับ Android สิบจุดศูนย์ ครอบทับด้วย อี เอ็ม ยู ไอ สิบจุดหนึ่ง แรมมีให้เลือก หนึ่ง ความจุ สาม กิกะไบต์ รอมมีให้เลือก หนึ่ง ความจุเช่นกันนะครับ หกสิบสี่ กิกะไบต์ เพิ่มการ์ดได้สูงสุด ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์นะครับ กล้องหลัง หนึ่ง เลนส์ ความละเอียดให้มาที่ ห้า ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้า หนึ่ง เลนส์เช่นกันนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล บลูทูธใช้เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ พอร์ตการเชื่อมต่อของรุ่นนี้เป็น Micro ยู เอส บี สองจุดศูนย์ รูหูฟังมีขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตร แบตเตอรี่นะครับของรุ่นนี้ให้มาค่อนข้างน้อย ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ สีมีสีให้เลือก หนึ่ง สีได้แก่สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็สามารถโทรได้ด้วย ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มาถึงรุ่นสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ เป็นรุ่น Samsung Galaxy Tab เอ สิบจุดห้า สำหรับรุ่นนี้เปิดตัวเมื่อวันที่ สาม สิงหาคม สองพันสิบแปด จอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด สิบจุดห้า นิ้ว ความละเอียดของหน้าจออยู่ที่ หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันสองร้อย พิกเซล ค่าความละเอียดของหน้าจออยู่ที่ สองร้อยสิบหก พี พี ไอ ในด้านของชิปเซตรุ่นนี้ใช้เป็น Snapdragon สี่ห้าศูนย์ Octa-core ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู หรือหน่วยประมวลผลกราฟิกใช้เป็น Adreno ห้าศูนย์หก ส่วนระบบปฏิบัติการมาพร้อมกับ Android สิบจุดหนึ่ง Oreo นะครับ ส่วน แรม มีให้เลือก หนึ่ง ความจุ สาม กิกะไบต์ รอม มีให้เลือก หนึ่ง ความจุเช่นกัน สามสิบสอง กิกะไบต์ สามารถเพิ่มการ์ดได้สูงสุดที่ สี่ร้อย กิกะไบต์ นะครับ กล้องหลังให้มา หนึ่ง เลนส์ ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล กล้องหน้า หนึ่ง เลนส์เช่นกัน ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล สำหรับพอร์ตการเชื่อมต่อเป็นทางด้านของ ยู เอส บี Type C สองจุดศูนย์ นะครับ ส่วน Bluetooth ใช้เป็นเวอร์ชัน สี่จุดสอง รูหูฟังมีขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตร แบตเตอรี่ให้มาที่ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์นะครับ สีมีให้เลือกสีดำ สีน้ำเงิน และสีเทา ในส่วนของราคาปัจจุบันจะอยู่ที่ประมาณ หกพันหกร้อยเก้าสิบ บาท และนี่ก็เป็นสเปคของ ห้า แท็บเล็ตราคาไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ที่เราได้สรุปสเปคคร่าวๆมาให้ได้รับชมกันในคลิปนี้ หากในคลิปนี้อธิบายในส่วนของรุ่นไหนผิดพลาดไปนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สำหรับคลิปนี้หากใครชื่นชอบฝากกด Subscribe กดไลค์และก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามและรับชม ขอบคุณและสวัสดีครับ